ตอนนี้น้อง Pim กับน้องหลงเราได้ยินเสียงอะไร
เออ อ๋อ
เฮ้ย
เจออะไรวะ
น้องหลง เสียงอุ้ยน้องหลงอะไรนะ
อุ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่
เฮ้ยน้องหลงระวังนะ
ตัวอะไรวะ
นี่พี่ๆเดี๋ยวเราจะส่องให้ดู
พี่ตัวอะไรวะพี่
โอ้โห
ตัวอะไรวะนั่นดำเงี้ยมเลย เฮ้ย เฮ้ย มันคานมาวะ ไม่
พี่
เจอไหมพี่ นะ
เรา
เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่บนหัวก่อนพี่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2แล้วนะคะพี่ๆเรานอนเนี่ยอยู่ๆได้ยินเสียงแปลกๆนะ
เดี๋ยวผม จะได้อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ ตัวอะไรวะนั่นเนี่ย
พี่ดูตัวอะไรก็ไม่รู้
คือตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน โอ้ ผิวเผลอดำเงี้ยมันโดนเผาอะ
ใช่
พี่ดู
น่ากลัวมากน้องหลงตัวอะไรวะเนี่ย
ก็คือเหมือนมันโดนเผาอะพี่
พี่รู้ว่าตัวอะไรเนี่ย
โอ้ ดำเงี่ยมเลย
ใช่คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pim น้อง Pim นะคะวันนี้เนี่ยน้อง Pim ก็เดินทางมากับน้องหลงด้วยนะคะ
ก็ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Pim นะเราเนี่ยวันนี้เราได้เดินทางมา ห้างของน้าเรานะอันเก่าก็คือห้างเก่าแล้วคือเราจะมาซ่อมแซมแล้วก็มาค้างคืนด้วยคืนหนึ่ง
ใช่
ก็เราเดินทางมาทั้งวันแล้วนะวันนี้ เราก็เพิ่งจะใกล้ๆจะถึงแล้วก็เหลือไม่ไกลมากนะ
ใช่ตอนนี้ก็ตอน
ก็อยู่ข้างหน้าร้อน
4 โมงเย็นแล้วเนาะ
ใช่ร้อนมาก
พี่ๆตอนนี้นะคะเรา
ก็คือยังมีแดดอะ
ใช่หนูกับน้องหลงเนี่ยวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตบนห้าง1 วันนะคะพี่เราจะมาดูปฏิกิริยาว่าเราอยู่บนห้างเนี่ย เราอยู่ได้ไหมเนี่ยน้องหลงเนาะเราจะมาลองใช้ชีวิตอยู่บนห้างนะคะแล้ววันนี้เราน้องหลงก็จะพา
ใช่
Pim ไปดูห้างนะคะแต่ว่าห้างเนี่ยน้องหลงบอกว่า
ก็น่าจะผุพังไปแล้วนะ
ใช่มันนานแล้วเดี๋ยวเราจะทำการซ่อมแซมนะคะเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปดูห้างที่น้องหลงพูดถึงนะคะไปน้องหลงพาไปเลย
เพราะมันนานมากแล้ว บาครับ ก็คือเหมือนตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วพี่ เดี๋ยวเดินทางมาทั้งวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน
ใช่พี่
เนี่ยเนี่ยพี่ตรงเนี้ยต้นไม้ต้นเนี้ย ใช่ปะ
ๆถึงเลยใช่ไหม
เนี่ยต้นไม้ต้นนี้อ่ะ ที่นอนอยู่
นี่นะคะน้องหลงบอกว่าเรา
เอ้ยนั่นไงพี่
เออ
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราจะมาทำห้างตรงนี้นะคะพี่ๆ
นี่ โอ้ผุพังหมดเลยพี่
โอ้แต่ห้างนี่มันผุพังจริงๆนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะทำการซ่อมแซมนะน้องหลง
โนเวทใหม่หมด
ใช่เดี๋ยวเรา จะไปตัดไม้กันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดมากกว่านี้นะพี่ๆเดี๋ยวหนูกับน้องหลงเนี่ย
ไปหาต้นไม้ก่อน
จะไปหาตัดไม้ก่อน
เราจะเอาต้นนี้นะพี่ๆ แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นขารองนะ
ใช่ นี่นะพี่ นี่น้องหลงก็เลย
เลยได้ครึ่งหนึ่งอะ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็ตัดใกล้จะ
พี่ Pim จะตัดก็จะขาดแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ น้อง Pim เนี่ยใช้มีดเดี๋ยว Pim จะตั้งกล้องให้ดูนะคะ Pim เนี่ย ฟันใกล้ จะเสร็จนะคะเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะพี่เพราะว่าของเราเนี่ยมันเหลืออีกหลายขั้นตอนเลยนะคะ น้อง Pim กับน้องหลงเนี่ยเราก็ตัดได้คนละท่อนแล้วนะ นี่ตอนนี้เนี่ยน้องหลงเขาก็
เดี๋ยว จะเอาขา
ใช่
เป็นทางขึ้น
เหมือนขาจับที่ขึ้นเอาไว้เหยียบนะ
ใช่
นี่พี่ๆตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรีบตัดไม้เดี๋ยว Pim ขออนุญาตพี่ๆไปตัดไม้ก่อน นะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายพี่ๆดูนะครับ
ก็เอาละครับพี่ๆตอนนี้เราก็
ทำบันได
จะทำบันไดขึ้นไปก่อนนะครับพี่
แล้วก็เราถึงจะไปรื้อข้างบนนะ
ๆแล้วเราค่อยไปรื้อข้างบนแล้วก็เราโนเวทใหม่นะ คือผมก็ได้ ฟันให้พี่ Pim นะ ตอนนี้ก็เราก็จะตอกขาขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเราก็จะขึ้นไปโนเวทนะ
โอเค ใช่นะคะน้อง
เดี๋ยว
Pim เนี่ยก็เปลี่ยนกับน้องหลงนะ เปลี่ยนกับน้องหลงให้น้องหลงขึ้นไปตีไม้ข้างบนนะคะ นี่ เอานี่บันไดขึ้นไปของเรานะคะ เดี๋ยวข้างบนเนี่ยเราจะรื้อหมดเลยนะน้องหลง
ใช่พี่พิม
เราต้องรีโนเวทใหม่หมดเลยนะคะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันผุมันพังแล้วเดี๋ยวเราจะตกนะคะพี่ๆ เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะน้องหลงเราก็ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะคะ
เราจะตีออกให้หมดเลยนะพี่
เดี๋ยวเราเนี่ยจะพัง ข้างบนเราจะตีออกให้หมดนะ
คือแบบเราจะทำเป็นห้างใหม่เลย
ใช่แล้วเราจะทำใหม่นะพี่เพราะว่าข้างบนเนี่ยไม้มันผุพังแล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งเนี่ยมันจะ อันตรายกับเรามากเลยนะคะตอนนี้เราก็ทำการรื้อก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป รีโนเวทใหม่หมดเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆ Pim ก็ลงมาอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ เราเนี่ยขึ้นไปตากขึ้นไปตอกฐานบนเสร็จแล้วนะคะเป็นขานะคะขาจับที่เอาไว้ลองที่เราจะนั่งนะคะ ตอนนี้เนี่ย Pim ก็ลงมาข้างล่างนะคะพี่ๆเราเนี่ยมา เลื่อยไม้ เพิ่มนะคะเพราะไม้เนี่ย เราต้องใช้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่ๆดูนะคะ เนี่ยค่ะพี่
อ๋อตอนนี้ เริ่มได้แล้วพี่
เริ่มได้ยัง
เริ่มแล้ว
พี่นี่
อ๋อจะเข้าแน่แล้วกัน
ใกล้จะขาดละ
เอาละพี่ๆวันนี้เราก็ทำมาไม่รู้ว่ากี่โมงแล้ว พี่พิมพ์ของเราก็ได้ตาแล้ว ผมก็วันนี้ได้ทำ ก็เริ่มได้แล้วนะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะพี่ๆเราต้องตอกตะปูให้แน่นอีกนิดหน่อยนะ วันนี้ผมก็ได้ทำทางขึ้นไป นะ โอ้วันนี้ก็หมดตะปู ไปเยอะเลย วันนี้เนี่ยเราจะมานอนเลยนะ นู่นนะพี่ๆ ต้องมีตอกตะปูให้แน่นทุกตัว เพราะคือ เราเนี่ยต้องขึ้นไปนั่งนะ นู่นนู่นนู่นผมตอกตะปูนี่คือ เป็น10 กว่าตัวเลยนะ คือเหนื่อยมากพี่ๆตอนนี้พี่พิมพ์ของเราก็ได้คอยตัดไม้ให้ผมก็เคยขึ้นไปตอกนะพี่ อันนี้เรามาแค่2ท่านเอง ก็คือเนื้อตัวหมอมแมมมาละตอนนี้ แต่เราก็ต้องทำให้เสร็จ เดี๋ยวเรา ค่อยถ่ายพี่ดูอีกนิดหน่อยก็ได้ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะ
นี่ เราทำได้คนละครึ่งละ
นี่ ก็ได้ครึ่งแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะให้พี่พิมพ์ถือกล่องนะพี่ เดี๋ยวผมจะขอบอกอีกสักหน่อยนึงนะ
ตอนนี้
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปหาตัดไม้มาอีก 4-5 เส้นนะเพราะมันยังไม่ครบเลยนะพี่
ใช่
ก็ถามว่าแข็งแรงไหมก็นี่นะครับยืนได้นะ เขย่าได้นะถ้าล่วงไปนี่ก็น่าจะ พิการนะ
พี่ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม้ที่เราหามาเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
ก็คือถ้าตกนี่ก็ไม่ต้องอะไรนะพิการอย่างเดียวนะพี่ แต่โซนนี้จะเป็นของผมนะผมจะผูกปีนอนฝั่งนี้
ใช่ เดี๋ยวเราเนี่ยจะผูกตรงระหว่างกลางนะคะ
ก็ได้สร้างมาครึ่งวันแล้วนะพี่ๆมาต่ออันนี้นะพี่ๆ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะพักกันก่อนนะ
แล้วเนี่ย ใช่แล้วเราก็
พี่ๆเพราะว่าเราเนี่ย ทั้งตัดไม้ทั้ง ฟันทั้งตอกตะปูเนี่ย
จะไปหาไม้มาอีกเพิ่ม
ใช่ เราต้องลงไปข้างล่างนะคะเพราะว่าไม้ของเราเนี่ย ไม่พอนะพี่ๆเราต้องไปตัดไม้เพิ่มนะ
ลง
โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราจะขอตัวลงไปข้างล่างก่อนนะคะเราจะไปตัดไม้เพิ่มกันนะ
ใช่ ก็เอาแล้วนะพี่ๆตอนนี้เราก็ได้ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะนี่ก็ตรงนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้พี่พิมพ์ก็ กำลังตัดไม้ขึ้นมาทำโครงหลังคานะก็เหมือนฝนจะมาเลยพี่ๆ พี่พิมพ์ได้ไหมพี่เดี๋ยวผมลงไปช่วยนะเดี๋ยวผมลงไปช่วยพี่พิมพ์ก่อน
ก็ตอนนี้นะคะพี่ๆน้อง Pim กับน้องหลงเนี่ย
ก็ตอนนี้พวกผมกับพี่พิมพ์เนี่ย
เราขึ้นมาอยู่บนห้างกันแล้วนะคะ
ก็ได้อยู่บนห้างแล้วนะพี่ๆนะ
นี่น้องหลงนะคะพี่
ก็นี่ก็ ผมก็อยู่นี่นะพี่ๆ
ๆใช่เราอยู่บนห้างนะพี่
ก็เราก็ได้ผูกเปลไว้นะพี่
น่ากลัวมากเดี๋ยวเราจะ
พี่พิมพ์ขอไฟฉายหน่อยพี่
ชี้พี่ๆดูนะ เดี๋ยวเราจะ
ก็เราก็ได้เอาไฟฉาย
ส่องให้พี่ๆดูด้านล่างนะคะ
มาช่วยลูกด้วย ไม่รู้ว่าเราจะนอนสภาพ
นี่นะคะพี่ๆเราขึ้นมาบนห้างนะ
นี่
นี่น้องหลง
ครั้งนี้ก็พวกผมเนี่ยใช้เวลาทั้งวันเลยนะ
นี่นะคะ
ก็คือเหนื่อยมากพี่ ก็ สูงนะพี่ๆนะไม่ใช่ว่าไม่สูง
นี่เราให้พี่ดูว่าสูงมาก
คือตรงนี้ก็
นี่น้องหลงส่งไปข้างล่างดิ
มีร้อยนะพี่ นี่
นี่เดี๋ยวเราให้ดูว่าเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยสูงมากนะคะพี่ๆตอนนี้
ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอก็คืออ๋อทุกคนผมลืมบอกก็คือวันนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าอะไรจะทำหลังคานะผมขึ้นโครงแล้ว
ใช่
แต่ผมหาใบกล้วยไม่เจอนะพี่
ใช่เพราะว่าใบกล้วยป่าเนี่ยไม่แถวนี้
หายากมากเลย
ไม่มีเลยนะหายากมากเลยนะพี่ๆใบไม้อะไรก็ไม่มีนะคะ
คือผมมาขึ้นโครงแล้วนะ
ผู้หนุ่มพยายามไปหาใบกล้วยป่านะไม่มีแต่ว่าคืนนี้น่ะ
ก็ น่าจะมี
ผู้หนุ่มกับ น้องหลงเราต้องนอนแบบนี้ไปก่อนนะ
ใช่ไหม ใช่เดี๋ยว
แต่ดีนะพี่ๆที่
ผมจะขอ อนุญาตนอน
ฝนตกไม่แรงมากทำให้เราไม่เปียกนะ
ไม่รู้ว่าแข็งแรงไหมนะพี่
นี่นะคะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้พี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย ขอตัวนอนก่อนนะพี่นะ
ใช่พี่ๆเพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกมากๆเลยน้องหลง
ใช่พี่
ใช่เดี๋ยวน้อง Pim กับน้องหลงเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทิ้งกล้องไว้แบบนี้นะพี่
ใช่เดี๋ยวเราจะขอตัว
ปิดไฟแล้วก็นอนแล้วนะไปพี่ๆกัน
นอนกันนะ ในป่าลึกนะอันตรายมากพี่ๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะคะเดี๋ยวน้อง Pim กับน้องหลงเนี่ยเราต้องขอตัวนอนก่อนนะพี่ๆเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวเราจะขอตัวนอนก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย
ใช่
จะตั้งกล้องไว้นะคะพี่ๆแต่เราจะปิดไฟฉายนะคะเพราะว่าหนูกับน้องหลงเนี่ยเราจะนอนกันใช่
ผมจะปิดไฟฉายแล้วพี่ ก็จะขออนุญาตนอนกันนะพี่นะ
เราจะบันทึกภาพนะเผื่อกลางคืนมีอะไรนะน้องหลงเนาะใช่พี่ๆเรากันไว้ดีกว่าแก้นะเดี๋ยวเลยขอตัว
ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะ
นอนก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ตอนนี้น้อง Pim กับน้องหลงเราได้ยินเสียงอะไร
อ๋อ
เฮ้ย
เจออะไรวะ
น้อง เสียงอุ้ยน้องหลงอะไรนะ
อุ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ย พี่
เฮ้ยน้องหลงระวังนะ
ตัวอะไรวะ
นี่พี่ๆเดี๋ยวเราจะส่องให้ดู
พี่ตัวอะไรวะพี่
โอ้โห
ตัวอะไรวะนั่นดำเงี้ยมเลย เฮ้ย เฮ้ย มันคานมาวะ ไม่
พี่
เจอไหมพี่
ๆเรา
เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่บนหัวก่อนพี่
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2:00แล้วนะคะพี่ๆเรานอนเนี่ยอยู่ๆได้ยินเสียงแปลกๆนะ
เดี๋ยวผม จะได้อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ ตัวอะไรวะนั่นเนี่ย
พี่ดูตัวอะไรก็ไม่รู้
คือตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน โอ้โห ผิวเผินดำเมี่ยมเหมือนโดนเผาอะ
ใช่ น่ากลัวมากน้องหลงตัวอะไรวะเนี่ย
พี่ดู ก็คือเหมือนมันโดนเผาอะพี่
พี่รู้ว่าตัวอะไรเนี่ย
ตัว ดำเมี่ยมเลย
ใช่คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะ
อะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
แล้วคืนนี้จะนอนหลับไหมวะ โอ้ยแม่งน่ากลัวชิบหาย กล้องพี่ Pim เจอไหมพี่
เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะเว้ย
อย่าเข้ามานะ
ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
น้องหลงไม่พอไม่พอ
ตัวดำเมี่ยม
เสียงอะไรไม่รู้
ดูพี่ดู ดู เหมือนมันถูกเผาอะ
ใช่อุ้ยอุ้ยน้องหลงอุ้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันมาใกล้ห้างแล้วเว้ย
เฮ้ย มันมาใกล้ห้างพี่ระวังตัวนะระวัง ตัวอะไรกันแน่วะ
ทำอะไรเราไม่ได้น้องหลงเราอยู่บนห้างสูงมาก
ห้างเด็กก็คือห้างสูงมากนะพี่ พี่ซูมเข้าไปหาดิพี่ ซูมให้สุดไปเลย นี่ตัวดำเมี่ยมเลยพี่
นี่พี่ดำจริงนะตัวอะไรไม่รู้นะ
เหมือนมันถูกเผาอะ
ตัวอะไรวะสมิงเปล่า
ไม่มีอะสมิงไม่ใช่แบบนี้ มันไม่มาสี่คงสี่ขาให้พี่อะ
เออใช่แต่มันเดินสี่ขาเลยนะพี่
มันกระดูกกระโดด
มันเดินสี่ขาแล้วก็มันกระโดดโหนะน้องหลงน้องหลง
ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมัน
น้องหลงมันมาแล้ว
คันมาที่ห้างแล้วนะ ไม่ถูก
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ด้วย
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยน่ะ พี่ดู ดูมันเขา
อุ้ยอุ้ยน้องหลงตกใจหมดเลย
มันคานมาแล้วพี่ เฮ้ย มันจะขึ้นห้างว่ะพี่
มันขึ้นไม่ได้หรอกน้องหลง
เฮ้ย
ก่อนพี่จะขึ้นมาห้างเนี่ยพี่ได้ ทำเรียกไงพี่ได้คาถาจากนิดนึง ไม่มันเข้าใกล้แล้วแต่มันไม่สามารถขึ้นห้างได้นะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นี่พี่ Pim อุ้ย
บอกแล้ว
อะไรวะนะ
น้องหลงมันเข้าใกล้ห้างเราไม่ได้หรอก ก่อนเราพี่จะขึ้นมาพี่ได้ ปักมีดเล่มหนึ่งข้างล่างนะพี่
พี่ดูนะ
น้อง Pim ไม่ได้มีวิชานะคะแต่ว่าวิชาเนี้ย อาจารย์ดุงเขาให้น้อง Pim มานะคะเขาบอกว่าถ้าเราจะขึ้นห้างเนี่ย ก่อนเราจะขึ้นเนี่ยให้
ดูนะ
อาจารย์ดุงเขาให้คาถาน้อง Pim มานะคะ ให้ ท่องคาถาแล้วก็ปักมีดลงนะคะ
พี่ Pim กับผมก็ได้นอนนะ ก็คือเราได้ยินเสียงเคาะไม้นะเคาะเคาะ
ใช่
แล้วก็มาเจอไอ้ตัวประหลาดเนี่ย
ได้ยินเสียงแบบ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะพี่
ตัวอะไร คือมันมีเสียงฮ่าฮ่านะ
น่ากลัวมากเลย น่ะ
มีเสียงด้วยนะพี่ อุ้ยมันเหลือตามองแล้ว มันไม่ปกตินะพี่ อุ้ย
พี่นี่มันมานี่แล้ว
พี่เข้ามาหาแล้วมันอยู่ไหนวะ
น้องลงมันอยู่นี่อยู่นี่
เสียงนะพี่ไม่รู้ว่าตัวอะไรกันเนี่ย ผมก็พยายามถ่ายให้ชัดละเอียดนะพี่ ไม่รู้มันคือตัวอะไรกันแน่
น้องลง
มันเอาละมันเอาละ
ระวังนะ มันเข้ามาไม่ได้ถ้ามันจับไม้มันกรีดร้องเลย
ผมก็เสียงสุดๆแล้วนะพี่เหยียบตายห้างเลย
พอพี่ลงกระถาไว้ บอกแล้วอย่าขึ้นมา พี่ๆน้อง Pim ไม่ได้เก่งวิชานะคะแต่วิชาเนี่ยอาจารย์ดูให้น้อง Pim มานะ ก็คือถ้าเราขึ้นห้างเนี่ย เราต้องบูชา เหมือนเราท่องบริกรรมคาถานะคะแล้วก็ปักมีดลงบนพื้นดินนะคะ
ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร
น้อง Pim ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะช็อตนั้น
นี่ พี่ Pim ดูนี่
ไหนไหน
พี่ Pim ดูนี่
นี่พี่ๆดู
ผมยาวตัวดำเงี้ยม
โห คืนนี้น่าจะนอนไม่หลับแล้วแหละหลงไม่ปลอดภัยสำหรับเราแล้วเว้ย เริ่มไม่ปลอดภัยละ
ผมก็ไม่นอนแล้วล่ะเจอตัวอะไรไม่รู้
ไม่กล้านอนเลยพี่ๆนอนไม่หลับเลยอะ
นอนไม่รู้
ตัวอะไรก็ไม่รู้ น้องลงระวังนะคอยระวังนะ
เดี๋ยว ดีๆพี่ Pim ดีๆเราอย่าประมาท
สมมติ ใช่อย่าประมาทนะ
ถ้าเราพลาดก็คือเราแย่
เราอยู่ในป่านะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เรามาในถิ่นมันนะ
ใช่ยังไม่รู้ว่าคือตัวอะไรกันแน่
นี่นะพี่ๆมันอยู่ตรงนี้เองเฮ้ย
เสียงมันมากเลย
น้องลงเสียงน่ากลัวมากเลยอะ
ไม่รู้อะดิพี่
พี่ๆเนี่ย
เจอไหมพี่
เจอ เราต้องคอยระวังตัวนะคะพี่ละมาป่าลึกเนี่ย
ตัวอะไรกันแน่ผมมองไม่ออกเลยว่ะพี่
พี่ก็ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรอะ
คือมันตัวมันเนี่ยก็เหมือนมันถูกเผาอะดูมัน ดำเยี่ยมเลย
แล้วมันเดินสี่ขา
ใช่
ผมยาวลุงลัง
แล้วมันพูดไม่ได้หรือเปล่าฮัลโหลอะเอ้ยไม่ใช่โหล
นะ อ้วนหน้าตาน่ากลัวมากน้องหลง
ฮะ
ตามันพี่เห็นมีแต่ตาขาวอะ
มาเข้าเลยเหรอ
ไม่มีตาดำเลย
คือมันพร้อมกระโดดแล้วเนี่ย ลงมัน ลง
เฮ้ยน้องหลงเฮ้ยน้องหลงเฮ้ยมันพยายามกระโดดว่ะ
เฮ้ย มันกระโดดไม่โคตรสูงเลยพี่
จริงพี่ๆมันกระโดดสูงมากเลย
ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
ทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้อันตรายมากเลยนะเรากลัวมันจะกระโดดขึ้นมาบนห้างเราเนี่ย
อุ้ย มันกระโดดถึงพี่เหรอ
น้องลงระวังนะ
มันไม่ได้แล้ว
เฮ้ยพี่ๆมันกระโดดสูงมากๆเลยนะกระโดดทีเกือบจะถึงห้างแล้วนี่น้องหลง
ใช่ดิพี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ
นี่
น้องหลงมันแอบอยู่ตรงเนี้ย น้องหลงระวังนะเดี๋ยวมันเขย่าต้นไม้อีก
เสียวเว้ยวิ่งมาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวหาตัวมัน
มันอยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้ววะ หายไปเลยพี่ เฮ้ยแน่จริงมึงออกมาดิวะ ไม่เป็นไรวะเงียบกิ๊บเลย นี่เหรอวะพี่
อุ้ยหลงอยู่นี่ มึงระวังตัวนะ
ดูข้างล่างก็อาจจะน่ากลัวอีกด้วยนะ ตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย ดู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  นี่พี่ใจเย็นนะ
แน่จริงขึ้นมาเด้
อย่าไปท้ามั่วเลยพี่ เผื่อมันกระโดดขึ้นมาหาเราได้นะ ยุ่งเลย ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอเลย
ใช่ ใช่
ไม่เคยเจอดิพี่
คืออะไรอ่ะ
มันผมเคยเจอวะ ไอตัวเนี้ยมัน
พี่ไม่รู้ว่าน้องหลงพี่ไม่เคยเจอเพราะพี่ไม่เคยเนี่ยเป็นครั้งแรกของพี่นะที่ขึ้นมานอนห้างอย่างเงี้ย
คล้ายๆสมิงเลยพี่ ก็ทุกคนนะผมจะเล่าให้ฟังนะพี่ก็เมื่อตอนผมพี่แฟรงค์มาเจอผมครั้งแรกเนี่ย พี่แฟรงค์เนี่ยได้พาผมไปนั่งห้างที่ชายแดนคือที่ผมเจอนี่ไม่ใช่ตัวแบบนี้คือ ตัวดำเมี่ยมแต่ คือผมขาวนะ คล้ายๆมาเป็นเสียงแม่ผมนะโทรมาเรียกผม แล้วตัวนี้ไม่รู้ว่าตัวมันดำเมี่ยมแต่มันพูดไม่ได้นะมัน
ใช่มันไม่พูดเลยมันดัง
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร พี่ไม่ใช่ไปแล้ว
เอ้าเป็นไรอ่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่มันเป็นอะไรไม่รู้อะ
ได้ยังน้องหลง เฮ้ยน้องหลง
ฮะ
มันพูดได้นี่ว่ะ
มันพูดได้เหรอ
ใช่นะ เฮ้ยน้องหลงอันตรายมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะ
อะไรวะเนี่ยมันอะไรของมันกันแน่วะ
เฮ้ยมันหาจับอะไรไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยน้องหลง
อุ้ย เกือบโดนเลย
น้องหลงอุ้ย
อุ้ย
มันกระโดดขึ้นสูงมากเลย
อุ้ยทีนี้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
จริงน้องหลงเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะ
อุ้ย
กูจะกินพวกมึง
อุ้ยมันมีเสียงด้วย เสียงยังไกล
นี่พี่เราให้ดู
พี่ โอ้โหแล้วผมไม่ได้เอาของดีเลยมาเลย
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่าห้างนี้มันจะมีสิ่งลี้ลับด้วย แล้วมันไม่เดินปกติ
พี่ก็ไม่รู้ไงว่าจะมีหลงเราคิดว่า มาสร้างห้างชิวๆขึ้นมานอนชิวๆเนาะ
นี่พี่เจอไหมนี่ผมจะเจอใบหน้ามันด้วย ไอ้ตาลุงมันทำอะไรมึงวะ
ตาลุงเหรอ
ไม่รู้อ่ะเสี
เหมือนตาลุงเหรอ
ยงมันแก่มากเลยอะ เรียกมันว่าลุงไว้ก่อนอะ ก็คือพี่ๆตอนนี้เนี่ย คือจากง่วงนอนนี่ก็คือนอนไม่หลับแล้วนะพี่
จริงพี่
ตั้งแต่เจอไอ้ตัวประหลาดนี่นะ
ครั้งแรกเนี่ยง่วงมากเลยนะคะ อุ้ยอุ้ยน้องหลง
อุ้ย มันโยนอะไรวะ
มันโยนไม้อ่ะ อุ้ย
อุ้ย
ทุกคน เวลาเราอยู่ในห้างนะคะต่อให้เราจะเจออะไรก็แล้วแต่ พี่ๆห้าม สติแตกนะคะก็คืออย่าลงไปเด็ดขาดนะคะไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ ตราบใดที่อยู่บนห้างนะพี่ อย่าลงไปข้างล่างเด็ดขาดนะคะพี่ๆ เพราะว่าเราอยู่ในป่าใหญ่เราไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้างหุ้ยน้องหลง
มันโยนอะไรไม่รู้ว่าสารพัดมัน
มันโยนใส่พี่เต็มเลยอุ้ย
ดูมันโยนไม้ขึ้นมานะพี่
มันไม่ยอมมันพยายามโยนให้โดนเราอะ
ใช่ดิ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนด้วย ไอตัวนี้แม่งมันยังไงกันแน่วะฮะ เราต้อง เรียกเสียงแบบดุๆไว้ก่อนนะพี่ๆ เพราะในป่านี้มันอันตรายนะฮะ
อุ้ย
เฮ้ยพี่ Pim พี่ขาพี่อะเลือด อุ้ย
เฮ้ยน้องหลงค่ะพี่เลือดไหลดู
พี่
เฮ้ยพี่แต่เรา
ถ่ายไม่ได้พี่
ถ่ายพี่ดูไม่ได้นะเดี๋ยว YouTube เราบิว
เอ้ยมันหยดลงไปด้วยพี่
เฮ้ยน้องหลงหาผ้าเฮ้ยน้องหลงหาผ้าอะไรมาเช็ดเร็ว
เอ้ย มันเลียใหญ่เลย เดี๋ยว พี่มีผ้าไหมข้าดูผ้า
นี่
เดี๋ยวมันหยดมันได้กินเลือดเราแล้วนะ พูดไม่ได้พูดไม่ได้ มันได้กินไอ้นั้นเราแล้วนะ
ลงถือกล้องอะเดี๋ยวผ้าเดี๋ยวพี่ยาวนี่พันไว้
พันไว้ก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้คือ เหมือนมันจะโยนโดนขาพี่ Pim นะคืออันนี้มัน เลยนะ
ใช่มันโดนตรงนี้
คือเหมือนมันจะได้กินด้วยนะ
เฮ้ยน้องหลงตรงนี้ถ่ายได้ไหมแล้วพี่ปิดไว้แล้ว นี่พี่เราจะให้เห็นแค่นี้นะ นี่ เจ็บมากเลยน้องหลง
อ๋อนี่นะ พี่ตอนนี้โอ้โห
นี่พี่ดู
คือมันได้กินน้ำไอ้นั้นนี่ไปเลยนะน้ำนี่นะ คือมันหยดลงไปพี่มันแลบลิ้นรอเลย
พี่ เมื่อกี้เขาโยนกับไม้นี่พี่เราจะให้เห็นแค่นี้นะคะ นี่ ให้เห็นไม่ได้นะพี่เขาโยนเมื่อกี้โดนขาน้อง Pim เลือดไหลเลยนะ อุ้ย เราต้องห้ามเลือดไว้นะพี่เมื่อกี้เหมือนมันมาลองกินใช่ป่ะ
ใช่มันเลียใหญ่เลยพี่
น้องหลง
มันหยดลงไป มันเลียใหญ่อะ ตัวแม่งดำเนี่ยเลย
เราต้องระวังตัวแล้วน้องหลงอันตรายมาก
ทีนี้ผมไม่นอนแล้วอ่ะ
จริงอันตรายจริงๆน้องหลง
ก็ผมนอนเฝ้าทั้งคืน
พี่เจอเข้าไปแบบนี้เราก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะ
ใช่พี่ คืออันไม่แน่แม่งมัน กระดุงกระโดดขึ้นมา
เฮ้ย
เสียงมันบอกว่า
ไม่รู้ว่าเสียงมันหรือเปล่าเนี่ย น้องหลงมันบอกมันหิว มันหิวพี่ๆ เอาล่ะคืนนี้นี่นอนไม่ได้เลยนะพี่ๆใช่นอนไม่หลับเราไม่สามารถนอนได้เลยนะคะพี่
ผมนี่ไม่นอนเลยอะ เหมือนมันเตรียมกระโดดอย่างเดียวเลย
ๆระวังตัวนะระวังตัวนะน้องหลง ยังไงคืนนี้เจออะไรก็แล้วแต่อย่าลงจากห้างนะน้องหลง
อยากเจอหน้ามันอะ เอ้ย เอ้ย ขอดูหน้ามันหน่อยได้ป่าวะ เดี๋ยวนะขอซูมไว้กันนะ
บางทีก็พูดรู้เรื่องบางทีก็พูดไม่รู้เรื่องนะพี่ๆน่ากลัวมากเลย
นี่โอ้
คือตัวอะไรมันอุ้ย
อุ้ย เกือบโดนเลย
เฮ้ยน้องหลงดูมันพยายามจะอุ้ย
อุ้ย โอ้โห
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยมึงหยุดดิ ทำไงกับมันดีวะเนี่ยไม่มีอะไรจะ
เรา
สู้มันเลยอะ
ใช่พี่ๆตอนนี้เราทำได้แค่นั่งบนห้างนะพี่
เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งเองดูมันแน่
นอนไม่หลับแล้วค่ะพี่ตอนนี้นอนไม่ได้เลยถ้าเรานอนเนี่ย
มันจะทำเรื่องของมันนะ
เราไม่รู้ เราเผลอเนี่ยมันอาจจะได้ใจนะน้องหลง น่านะ น่า แล้วมันก็โดนมาแล้วนั่นพี่ น้องหลงหายไปไหนแล้วอะ
ไม่ให้
น้องหลง พี่
ดีๆนะ
เฮ้ย น้องหลง
พี่ตอนนี้หายไปไหน
หายไปไหนแล้วอะ พี่ๆเราไม่เจอแล้วนะตอนนี้หายไปไหนแล้วเนี่ย พี่ๆอันตรายมากเลยเนี่ย ตอนนี้เรา มันหายไปแล้ว
มันจะ
ก็พี่ๆตอนนี้เนี่ย
หายไปแล้วพี่ๆนะตอนนี้
เรานอนไม่ได้แล้วนะคะพี่ เดี๋ยวเอาอย่างนี้พี่ๆเราขอตัวปิดคลิปก่อนนะคะเราเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะคะพี่ๆ
ก็ พวกเราต้องขอตัวปิดคลิปก่อนเพราะว่าค่ำคืนนี้มัน
นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยกดไลค์ด้วยนะคะ
ไม่ปลอดภัยนะพี่ๆก็คือ
หนูกับน้องพี่เอ้ย หนูกับน้องหลงเนี่ยเราจะไม่นอนกันนะน้องหลงนะคืนนี้ทั้งคืนนะคะ
ใช่ คืนนี้เราจะไม่นอนกันทั้งคืน
ใช่พี่ๆแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะ
เลยนะพี่ๆ แต่เราก็
เพราะว่าแบตเราก็จะหมดด้วย
ต้องใช่เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมแบตนะ
ใช่ เราเอาไว้ส่องด้วย
เดี๋ยวเราต้องปิดคลิปนะพี่ๆนะ
เผื่อเราได้ยินอะไรนะ
เพื่อมันกลับมาอีกนะเราจะไม่นอนเลยนะคืนนี้
ใช่พี่ ก็
ผมจะพยายามผลัดเวรกันช่วยกันดูนะ
ใช่เราจะพยายามแบบ ตื่นตลอดนะพี่เพราะว่า
เพราะเราต้องตื่นตัวไว้ด้วยนะพี่
เรา มันจะทำให้เราง่วงพี่เราไม่สามารถถ่ายได้นะเราต้อง
มันอันตรายมากๆเลยนะพี่ๆนะตอนนี้
เหมือน คอยดูหน้าจอโทรศัพท์นะคะพี่ๆ
คือมันเหมือนจู่ๆมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะเพื่อมัน
ก็ถ้าใครชอบกดไลค์ด้วยนะคะพี่ๆน่ากลัวมากเลยคืออะไรคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
มันโผล่มาก็คิดเมื่อ